ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน คาบที่แล้วนะคะ เราเรียนกันเรื่องวงกลมหนึ่งหน่วย ซึ่งการดูค่าของวงกลมหนึ่งหน่วยเนี่ย จะดูยังไงนะคะ ทีนี้อันนี้ทวนของครั้งที่แล้วก่อน เวลาเราดูให้เริ่มตรงนี้ สตาร์ทที่จุดตรงนี้ สตาร์ทขึ้นไปทวนเข็มนาฬิกา นับพายส่วนสอง พอไปต่อถึงแกน y อีกฝั่ง เอ้ย แกน x อีกฝั่งหนึ่ง นับสองพายส่วนสอง มันก็คือตัดกันมีค่าเป็นพาย พอวนมาที่แกน y กลายเป็นสามพายส่วนสอง ขึ้นไปจนกลับมาถึงจุดเดิม มันคือสี่พายส่วนสอง สี่พายส่วนสองตัดกันก็เหลือสองพาย พอเสร็จแล้วสี่พาย ไปรอบที่สองก็คือห้าพายส่วนสอง หกพายส่วนสอง เจ็ดพายส่วนสอง แปดพายส่วนสอง พอตัดแล้วมันก็คือสี่พาย ขึ้นไปใหม่รอบที่สาม เก้าพายส่วนสอง สิบพายส่วนสอง สิบเอ็ดพายส่วนสอง และกลับมาที่เดิมก็คือสิบสองพายส่วนสอง ก็คือหกพาย พอเสร็จแล้ววนกลับไปรอบที่สี่ สิบสองพายส่วนสอง เพิ่มเป็นสิบสามพายส่วนสอง สิบสี่พายส่วนสอง สิบห้าพายส่วนสอง และสิบหกพายส่วนสอง ถามว่ามันมีรอบเยอะกว่านี้ไหม มันมีรอบเยอะกว่านี้นะคะ แต่อยู่ที่ว่าโจทย์ให้กำหนดหาแค่ช่วง สมมุติให้หาแค่ศูนย์ถึงสองพาย ดังนั้นก็หาแค่รอบเดียวนะคะ แต่ถ้าเกิดให้หาศูนย์ถึงสี่พาย นักเรียนต้องหากี่รอบ สองรอบนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูวันนี้ ฟังก์ชันไซน์และโคไซน์ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าไซน์ ฟังก์ชันไซน์ก็คือ อ่ะไซน์ตรงตัวอันนี้ S I N E ฟังก์ชันไซน์ โคไซน์ โคไซน์ มันมีชื่อสั้นๆนะคะว่าไซน์กับคอส ก็คือเอาแค่ไซน์ตัวนี้กับคอสตัวนี้นั่นเอง ฟังก์ชันไซน์และโคไซน์คืออะไร เราก็ยังไม่พ้นวงกลมหนึ่งหน่วยนะคะนักเรียน การหาค่าของฟังก์ชันไซน์และโคไซน์ให้นักเรียนดูสังเกตดูว่าถ้าเราลากไปตกตรงแกนใดแกนหนึ่ง อันอย่างเช่นลากมาตกแกนนี้ มันจะก็จะปรากฏค่า x กับค่า y ออกมา ค่า x กับค่า y จะเป็นตัวบอกอะไร ถ้าเกิดตกตรงนี้มันมีค่าเท่ากับพายส่วนสองใช่ไหม มันจะบอกค่าของ cos และไซน์ จะรู้ได้ไงว่าค่า cos และไซน์มันคืออะไร อ่ะดูจากตารางช่องนี้นะคะ ค่าของ cos หรือโคไซน์ มันคือค่าของ x x คือ cos y คือ sin ถ้าเกิดมาตกอยู่จุดนี้ ค่า x ของมันคือศูนย์คือตัวที่อยู่ข้างหน้าใช่ไหม ค่าศูนย์ตัวนี้แหละจะเป็นตัวบอกว่าศูนย์คือค่าของ cos เซตา ตัวหลังคือค่าของ sin เซตา คู่อันดับสองตัวนี้จะบอกค่า cos กับค่า sin แต่ถ้าเมื่อไหร่ไปตกที่จุดนี้ ค่าของ cos และ sin ก็จะเปลี่ยนไป cos ก็จะกลายเป็นลบหนึ่ง cos เซตาเป็นลบหนึ่ง ส่วน sin เซตาของเราก็คือศูนย์นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเกิดเราหาค่าแล้วมาตกอยู่ที่จุดนี้ ตรงนี้ ค่า cos ของเรามันก็คือค่า x x เป็นศูนย์ cos เซตาก็เป็นศูนย์ sin เซตาเป็นลบหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนไฮไลท์ไว้ว่า cos x sin y วิธีจำ cos x นี่ cos x คือค่าของ x คู่อันดับตัวแรก sin y cos x sin y นะคะ อันนี้คือการหาค่าของหาค่าของ cos และ sin นะคะ cos x sin y เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวโจทย์อาจจะให้เราหา sin พายส่วนสองพายส่วนสองอยู่ตรงไหนจำได้ไหมก็จะกลับไปรูปนี้พายส่วนสองตกอยู่ที่จุดนี้ จุดนี้ค่า x เป็นเท่าไหร่ sin พายส่วนสองมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ sin ก็คือค่า y ใช่ไหม ถ้าตกตรงนี้ค่า x เป็นศูนย์ค่า y เป็นหนึ่ง sin พายส่วนสองก็คือตัวนี้ ดังนั้น sin ก็คือตัว y y คือตัวข้างหลัง ตัวนี้ ดังนั้น sin พายส่วนสองมีค่าเป็นหนึ่ง แล้วถ้าเกิดถามว่า cos พายส่วนสองก็จุดเดิม cos คือค่าของ x ดังนั้น cos ก็เลยมีค่าเป็นศูนย์ก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดโจทย์ถามว่า sin สามพายส่วนสองเราก็หาสามพายส่วนสองอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ สามพายส่วนสอง เราก็ต้องมาดูก่อนว่า มันคู่อันดับมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ x ค่า x เป็นศูนย์ ค่า y เป็นลบหนึ่ง พอมาอยู่ข้างล่างค่า y ติดลบ ถามว่า sin สามพายส่วนสองมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ค่า sin ก็คือค่า y ค่า y ก็คือตัวนี้มีค่าเป็นลบหนึ่ง ถ้าเกิดถาม cos สามพายส่วนสอง cos สามพายส่วนสอง สามพายส่วนสองเหมือนเดิม cos คือค่าของ x x เป็นศูนย์ก็เท่ากับศูนย์ ประมาณนี้นะคะ ที่เราจะเอาไปใช้หา ทีนี้ อ่ะ อันนี้ดูข้อควรระวังก่อน cos หรือ sin ก็แล้วแต่ อันนี้ cos ยกกำลังสอง มันคือ cos คูณ cos cos เซตาคูณ cos เซตา แต่ถ้าเกิดเป็น cos เซตายกกำลังสอง หมายความว่ามันยกกำลังสองเฉพาะเซตา เซตาของเราก็คืออย่างเช่นพายส่วนสองพายส่วนสี่ อันนี้คือค่าของเซตา มันยกกำลังสองเฉพาะตัวนี้ แต่มันไม่ยกกำลังสองของค่า cos เดี๋ยวเราจะไปดูอีกทีในการหาค่า cos และค่า sin นะคะ ทีนี้ครูจะให้ดูตารางอันนี้นะคะ ให้หาค่า cos และค่า sin นี่บอกแล้ว cos คือ x sin คือ y หาจากวงกลมหนึ่งหน่วยรูปนี้ อันแรกเซตา ถ้าเกิดเซตาเป็นพายส่วนสอง ครูบอกแล้วว่ามันจะมาตกที่จุดนี้ ค่าของ cos ก็คือค่าของ x x จุดนี้เป็นเท่าไหร่ ก็คือตัวหน้า x คือตัวหน้า x เป็นศูนย์ y เป็นหนึ่ง พอได้ไหม อันนี้คือค่าของ cos x sin y ต่อไป พาย มาตกที่พายคือจุดนี้ ตรงนี้ คู่อันดับก็คือ x เป็นลบหนึ่ง y เป็นศูนย์ ดังนั้นค่า cos ก็เป็นลบหนึ่งกับศูนย์ด้วยเช่นกันนะคะ ต่อไปดู สามพายส่วนสอง สามพายส่วนสองคู่อันดับคือศูนย์กับลบหนึ่ง ศูนย์เป็นค่า cos ลบหนึ่งเป็นค่า sin ก็เป็นศูนย์กับลบหนึ่งแบบนี้นะคะ ต่อไป สองพาย มันก็จะวนกลับมาที่เดิม จุดเริ่มต้นของเรา วนมาจุดเริ่มต้นจุดนี้ คู่อันดับเป็น หนึ่งกับศูนย์ ค่า x เป็น หนึ่ง ค่า y เป็น ศูนย์ ดังนั้นค่า cos ก็คือ หนึ่ง ค่า y ก็คือ ศูนย์ นั่นเอง พอได้ไหม ตามทันไหม อันนี้คือกรณีที่มันตกอยู่ตรงกับแกน เราก็จะหาค่าได้ แต่มีอีกกรณีหนึ่ง คือกรณีที่มันไม่อยู่บนแกน เราจะหายังไง อย่างเช่นสมมุติมาเริ่มต้นที่จุดสตาร์ท มาตกที่จุดนี้ อันนี้เราจะหาค่ายังไง เราจะรู้ค่าตรงนี้หรือเปล่า จะรู้ค่าตรงนี้หรือไม่ นี่สองจุดนี้ เพื่อเอามาเขียนคู่อันดับ x y อ่ะ เดี๋ยวเราจะมีวิธีหานะคะ อันนี้พอเข้าใจเนาะ ตกบนแกนหาได้อยู่แล้ว x y มันจะบอกบนแกนอยู่แล้วนะคะ ทีนี้ อ่ะ อันนี้ เมื่อกี้ตามเข็ม เมื่อกี้หมุนตามเข็มแบบนี้ แต่อันนี้กรณีที่หมุนทวนเข็ม ทวนเข็ม เมื่อกี้พายส่วนสองเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แต่พอตามเข็มเมื่อไหร่พายส่วนสองจะมาอยู่ข้างล่าง ก็จะเป็นตามเข็มติดลบ ตามเข็มติดลบ ค่าคอสกับค่าไซน์ก็จะเปลี่ยน ค่าคอสลบพายส่วนสองก็จะกลายเป็น ศูนย์ ก็คือตัวนี้ ค่าคอสยังเป็นค่า x เหมือนเดิมนะ แค่มันตามเข็มนาฬิกา ค่าเซตาติดลบ แค่นั้นเอง ค่าไซน์ก็จะเป็นลบหนึ่ง ต่อไปลบพาย พอมันวนมาถึงตรงนี้มันก็จะมีค่าเป็นลบพาย เพราะมันตามเข็มใช่ไหม ค่าคอสกับค่าไซน์ก็เปลี่ยน เปลี่ยนเป็นอะไร เปลี่ยนเป็นคู่อันดับนี้ x เป็นลบหนึ่ง y เป็นศูนย์ ดังนั้นค่าคอสของเราก็คือค่า x x เป็นลบหนึ่ง y เป็นศูนย์ นั่นเอง อันนี้ก็คือคอส คอสลบพาย มีค่าเป็นหนึ่ง ไซน์ ไซน์ลบพาย มีค่าเป็นศูนย์ นะคะ ต่อไปลบสามพายส่วนสอง ลบสามพายส่วนสอง มันก็คือวนมาอีกถึงตรงนี้ ถึงจุดนี้ คู่อันดับเป็น ศูนย์ กับ หนึ่ง นะคะ พอเป็น ศูนย์ กับ หนึ่ง x เป็น ศูนย์ y เป็น หนึ่ง เราก็จะได้ค่าคอสลบสามพายส่วนสองมาแล้วนะคะ ต่อไปพอมันวนครบหนึ่งวงตามเข็มนาฬิกา มาตกที่จุดนี้คู่อันดับคือ หนึ่ง ศูนย์ ดังนั้นค่าคอสคือค่าของ x คอสเป็น หนึ่ง y เป็น ศูนย์ พอดูออกไหม เมื่อกี้ตามเข็มอันนี้ เอ้ย เมื่อกี้ทวนเข็มอันนี้ตามเข็มนะ เขียนไว้ก็ได้ ตามเข็ม เป็นลบ เซตาเป็นลบนะ ถ้าทวนเข็ม เซตาเป็นบวก นี่เซตาเราเป็นบวกหมดเลย ทวนเข็ม แต่ถ้าเกิดตามเข็มเมื่อไหร่ เซตาเราเป็นลบหมดเลย เห็นไหม อืม มันก็จะสวนทางกันนะคะ ทีนี้ครูบอกว่าถ้าเกิดมันไม่ตกบนแกน ตกแบบนี้ ตกแบบนี้ หายังไง เราต้องแบ่งเป็น สังเกตว่ามันแบ่งออกเป็น เซตาอยู่ตรงนี้ มันถูกแบ่งออกเป็น สี่ ส่วนเท่าๆกัน ดังนั้นค่าพายของเราก็คือ เอ้ย ค่าเซตาของเรามันก็คือเซตาส่วนสี่ เพราะมันถูกหารด้วยสี่ใช่ไหม กว่าจะครบครึ่งรอบเซตาถูกหารด้วยสี่ แบ่งออกเป็นสี่ส่วน ทีนี้เราจะหาค่าคอสกับค่าไซน์ยังไง ถ้ามันตกอยู่ตรงนี้ ถ้ามันตกอยู่ตรงนี้ อ่ะ ไม่ ไม่งงนะ เพราะมันคล้ายๆกับพายส่วนสองเมื่อกี้ มันเหมือนกับพายส่วนสอง แต่ถ้าเกิดมันตกอยู่ตรงนี้ เราจะหาค่า x กับค่า y ได้ยังไงนะคะ วิธีการหาก็คือ มันคือการหาระยะห่างระหว่างจุด แบบนี้ อันนี้คือที่มา แต่สรุปง่ายๆมันก็คือ คอสพายส่วนสี่กับไซน์พายส่วนสี่มีค่าเป็น หนึ่ง ส่วนรูทสอง อันนี้ให้นักเรียนดูรวมๆไปก่อนนะคะ เดี๋ยวครูจะมีตารางสรุปให้ แล้ววิธีการหาที่ไม่มีในบทเรียน หายังไง การหาคอสที่ไม่ตรงกับแกน การหาไซน์ที่ไม่ตรงกับแกน เดี๋ยวเราจะมีวิธีการหานะคะ ให้เราดูคร่าวๆไปก่อน พายส่วนสี่ คอสพายส่วนสี่ ค่าคอสคือค่าของ x ดังนั้นตรงนี้มีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนรูทสอง ค่า y มีค่าเป็นเศษหนึ่งส่วนรูทสองเหมือนกัน ทันไหมอืม อันนี้ปกติมันต้องพิสูจน์เพื่อให้ได้อันนี้ออกมา แต่อันนี้ครูบอกไปเลยดีกว่า เพราะถ้าพิสูจน์อยู่เราจะช้านะคะ ต่อไป อ่ะ ทีนี้ พายส่วนสี่มันก็จะตกทุก ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ กราฟ เราจะมีชื่อเรียกแต่ละช่องว่าจตุภาค ถ้าเป็นภาษาไทย ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ quadrant quadrant ที่หนึ่ง ก็คือ quadrant นี้ quadrant ที่สอง คือ quadrant นี้ และ quadrant ที่สาม ที่สี่ กราฟจะมีสี่ quadrant นะคะ หรือสี่จตุภาค จตุภาคแรกก็คือที่เราบอกเมื่อกี้ ค่า cos เป็นหนึ่งส่วนรูทสอง ค่าไซน์เป็นหนึ่งส่วนรูทสอง ก็จะได้อันนี้ออกมา แต่ถ้าเกิดมันไปตกที่จตุภาคที่สอง ก็คือจตุภาคนี้ นี่ สามพายส่วนสี่ ทำไมถึงเป็นสามพายส่วนสี่ อันนี้หนึ่งพายส่วนสี่ สองพายส่วนสี่ สามพายส่วนสี่ สี่พายส่วนสี่ ห้าพายส่วนสี่ หกพายส่วนสี่ เจ็ดพายส่วนสี่ แปดพายส่วนสี่ มันแบ่งออกเป็นสี่ส่วน พอมันมาตกจตุภาคที่สอง ค่าของ x ติดลบ ดังนั้น x ตอนแรกเป็นหนึ่งส่วนรูทสอง ก็จะกลายเป็นลบหนึ่งส่วนรูทสอง ก็คือค่า cos สามพายส่วนสี่ นี่ cos สามพายส่วนสี่ มีค่าเป็นลบหนึ่งส่วนรูทสอง ไซน์บ้าง ไซน์ก็คือหนึ่งส่วนรูทสองนั่นเอง ก็คือค่าของ y แต่พอมันมาตกจตุภาคที่สาม จตุภาคที่สามมันคือห้าพายส่วนสี่ ห้าพายส่วนสี่ ดูค่า cos ค่า cos ของมันก็คือตัวแรก ค่า x ก็เป็นติดลบ จตุภาคที่สาม ลบ ลบ x เป็นลบ y เป็นลบ เห็นไหม x เป็นลบ y เป็นลบ ก็จะได้ลบหนึ่งส่วนรูทสองกับลบหนึ่งส่วนรูทสอง x y ก็ได้ค่า cos กับค่าไซน์มาแล้ว ต่อไปจะถ้าเกิดตกจตุภาคที่สี่ เจ็ดพายส่วนสี่ ค่า cos หรือค่า x ค่า x ฝั่งนี้เป็นบวก แต่ค่า y ฝั่งนี้เป็นลบ ดังนั้นก็จะได้บวกกับลบ บวกกับลบนะคะ ค่า cos ก็คือตัวแรกเป็นบวกรูทเอ้ยหนึ่งส่วนรูทสอง กับค่า y เป็นลบก็คือลบหนึ่งส่วนรูทสอง สังเกตว่าค่ามันจะเหมือนกันแต่เปลี่ยนแค่เครื่องหมายนะคะ แบบนี้ อันนี้เหมือนกัน ถ้าเกิดเมื่อกี้ตามทวนเข็ม อันนี้ตามเข็ม ตามเข็มก็จะติดลบแบบนี้ ค่าตรงนี้ก็จะเปลี่ยน ให้เริ่มสตาร์ทที่ตรงนี้เป็นที่แรกนะคะ อ่ะ ต่อไป ถ้าแบ่งเป็นหกส่วนล่ะ พายส่วนหก ก็คือแบ่งออกเป็นหกส่วน เท่าๆกัน มาเริ่มที่จุดนี้ มันก็จะไม่เท่ากับพายส่วนสี่เมื่อกี้แล้ว อันนี้เป็นพายส่วนหก ค่าคอสจะเป็นเท่าไหร่ ค่า y จะเป็นเท่าไหร่นะคะ ก็จะใช้สูตรในการหาระยะห่างระหว่างจุด ออกมาได้เป็นแบบนี้ ค่าคอสหรือค่า x จะได้รูทสามส่วนสอง ส่วนค่า y หรือค่า sin จะได้เศษหนึ่งส่วนสอง แบบนี้ นี่ กับอันนี้นะคะ เหมือนกัน พอมันไปตกจตุภาคที่หนึ่ง ก็จะเป็นค่าอันนี้จตุภาคที่หนึ่ง แต่พอตกจตุภาคที่สอง ก็คือตรงนี้ มันจะมีค่าเท่าไหร่ ก็เหมือนเดิม x เป็นลบก็เปลี่ยนจากรูทสามส่วนสองเป็นลบรูทสามส่วนสอง ค่า y ยังเป็นบวกเหมือนเดิมก็หนึ่งส่วนสอง พอมาตกจตุภาคนี้ ก็จะเป็นรูทสามส่วนลบรูทสามส่วนสอง กับลบหนึ่งส่วนสอง นั่นเอง อ่า เดี๋ยวให้ดูตาราง นี่มันก็จะมาตกในรูปร่างแบบนี้ เห็นไหมว่ามันเป็นรูทสามส่วนสองกับหนึ่งส่วนสอง พอมาตกจตุภาคที่สอง x เป็นลบ y เป็นบวก พอตกจตุภาคที่สาม x ลบ y ลบ จตุภาคที่สี่ x บวก y ลบ ค่าเท่าเดิมแต่เปลี่ยนแค่เครื่องหมาย อันนี้กรณีที่ทวนเข็ม อันนี้ตามเข็ม ค่าเซตาติดลบ เราก็ต้องเริ่มดูที่จุดนี้แทนนะคะ ก็จะได้ x บวก y ลบ x บวก y ลบ แบบนี้ ก็ตามไปเรื่อยๆ ยังไม่หมด พายส่วนสาม พายส่วนสามหมายความว่าแบ่งออกเป็นสามส่วนเท่าๆกัน สามส่วนเท่าๆกัน เราจะรู้ได้ไงว่าจุดนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็ใช้เหมือนเดิมระยะห่างระหว่างจุด พิสูจน์ออกมาได้ค่า cos เป็นหนึ่งส่วนสอง ก็คือค่าของ x คู่อันดับหนึ่งส่วนสอง ค่าไซน์ก็จะเป็นรูทสามส่วนสอง แล้วพอมันไปตกจตุภาคอื่น จตุภาคที่สอง เราก็เปลี่ยนแค่เครื่องหมายนั่นเอง ก็จะได้เป็นแบบนี้ พอมาตกจตุภาคที่สอง ค่า x ก็จะเป็นลบ ค่า y เป็นบวก จตุภาคที่สาม ลบลบ จตุภาคที่สี่ บวกลบ นั่นเอง อันนี้กรณีที่ทวนเข็ม ต่อไปตามเข็มก็จะติดลบแบบนี้ ก็เริ่มต้นที่จุดนี้แทนนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นสรุปทั้งหมด พายส่วนสาม พายส่วนสี่ พายส่วนหก ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ค่าพายส่วนสามก็คือ หนึ่งส่วนสอง คอสพายส่วนสามได้หนึ่งส่วนสอง ไซน์ ไซน์พายส่วนสามได้รูทสามส่วนสอง อันนี้วิธีดูนะ คอสพายส่วนสี่ก็คือ หนึ่งส่วนรูทสองหรือรูทสองส่วนสองนะคะ ไซน์พายส่วนสี่ก็คือหนึ่งส่วนรูทสองหรือรูทสองส่วนสอง คอสพายส่วนหกคือรูทสามส่วนสองนะคะ ไซน์พายส่วนหกคือหนึ่งส่วนสอง ทีนี้นักเรียนอาจจะงงว่าทำไมจากหนึ่งส่วนรูทสองกลายเป็นรูทสองส่วนสอง มันก็มาจากปกติการเขียนแบบเศษส่วน ถ้าตัวส่วนติดราก ติดค่าราก อันนี้เครื่องหมายรากหรือค่ากลน ถ้าติดแบบนี้ไม่นิยมเขียน นิยมเขียนแบบไหน นิยมเขียนเอาตัวเศษติดได้แต่ตัวส่วนติดไม่ได้ เขาก็เลยทำการ ตอนแรกมันเป็นหนึ่งส่วนรูทสองใช่ไหม เขาก็เลยคูณรูทสองทั้งเศษและส่วน แบบนี้ หนึ่งคูณรูทสองได้รูทสอง รูทสองคูณรูทสอง รูทสองคูณรูทสอง มันก็คือค่ารากเหมือนกัน มันได้รูทสี่ รูทสี่ถอดรากออกมาได้สองนะคะ ก็จะได้รูทสองส่วนสองแบบนี้ ให้นักเรียนรู้ค่าของพายส่วนสอง พายส่วนสาม พายส่วนสี่ พายส่วนหกก่อน เรารู้แล้วว่าพายส่วนสอง หาคอสกับไซน์ยังไง พายส่วนสาม หาคอสกับไซน์ยังไง พายส่วนสี่ หาคอสไซน์ยังไง และพายส่วนหก หาคอสกับไซน์ยังไง เดี๋ยวจะมีวิธีการ นับนิ้ว การดูนิ้วเพื่อหาค่าของสี่ตัวนี้ออกมานะคะ เดี๋ยวจะสอนในคาบถัดไป อันนี้ให้นักเรียน รู้ค่าของมันก่อนว่ามาแต่ละอันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะคะ คาบนี้ก็เท่านี้ค่ะ